ช่วงนี้ Minecraft ในช่องกิ๊บมีแต่อะไรมุ้งมิ้ง ไม่ค่อยตื่นเต้นเลย ซีรีส์นี้ก็มุ้งมิ้ง ไหนจะซีรีส์นี้อีก อันนี้ก็ด้วย รู้สึกไหมคะว่าหัวใจมันขาดแรงกระตุ้น อยากจะได้ Minecraft แบบน่ากลัวน่ากลัว มาเล่นให้หัวใจกระชุ่มกระชวย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Minecraft Map Creepy Doll Asylum เมื่อกิฟและเพื่อนสาวอีกสองคนได้รับภารกิจให้ไปล่าท้าผีในโรงพยาบาลของผู้ป่วยจิตเวชที่ปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ มาดูกันนะคะว่าพวกเราสามคนจะได้พบเจอกับอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปรับชมการเดินทางเพื่อตามหาสิ่งลี้ลับกับพวกเรา กิฟอยากให้ทุกคน เตรียมพบกับการเดินทางครั้งใหม่ของเกมระดับตำนานที่ยังมีลมหายใจ Ragnarok Back to Glory เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เวอร์ชันอัปเกรดใหม่ ที่จะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้งกับเกมในดวงใจของใครหลายๆคน แน่นอนกิฟก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ โตมากับเกม อาร์ โอ เลยจำได้เลยค่ะสมัยเรียนนะนะ เลิกเรียนปุ๊บก็ต้องไปร้านเกมเพื่อเกมนี้เท่านั้นค่ะ ในสมัยนี้จะเข้าใจ moment นั้นไหมนะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ทาง Ragnarok ก็ไม่ได้กลับมามือเปล่า พบกับกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าลุ้นรับรางวัลสุดยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch Oppo เอ สาม เอ็กซ์ แว่นตา Ray-Ban Meta เอ ไอ Oppo Pad Neo และการ์ดจอ อาร์ โอ จี ห้าศูนย์เก้าศูนย์ โอ ซี ยิ่งยอดลงทะเบียนมากของรางวัลก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยนะ แล้วก็มีกิจกรรมสร้างกิลด์ล่วงหน้าสุดพิเศษลุ้นรับรางวัลง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถสร้างกิลด์ล่วงหน้าได้ และเข้าร่วมกิลด์ผ่านเว็บไซต์ Ragnarok ได้เลยนะคะ แล้วเพียงแค่ทำภารกิจสะสมแต้มในกิลด์ให้ถึงยอดที่กำหนด ก็สามารถนำแต้มที่ได้มานี้ มาแลกเป็นรางวัลไอเทมเจ๋งๆ ในเกมได้เลยค่ะ มีไอเทมเครื่องประดับหมวกลายบีดักสุดพิเศษด้วยนะคะ และยังมีระบบ ranking สะสมแต้มด้วย กิลด์ไหนที่ได้แต้มสูงสุดก็จะได้รับไอเทมสุดหรู พร้อมฉายาสุด exclusive สำหรับกิลด์นั้นๆ แถมกิลด์ไหนที่สามารถรวบรวมสมาชิกได้ สามสิบ คนขึ้นไป ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล Apple Product Set ด้วย และอย่าลืมติดตามเพจ Ragnarok Back to Glory บน Facebook เพื่อรับสิทธิ์ลุ้นรับ พี เอส ไฟว์ ไปเลยฟรีๆ สุดท้ายนี้ทาง Ragnarok ก็จะมีแข่งขัน Guild War Tournament ที่มีรางวัลเป็นเงินมูลค่ารวมถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ไทยบาทนะนี่ดอลลาร์เลยนะ อืม ตีเป็นไทยนี่มาปันกี่บาทเนาะ เอาเป็นว่าช่างมันค่ะ เลขอย่างสวยกิ๊บยังชอบ ฟังแล้วเป็นมงคลดีจังเลย ลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะ โอเคค่ะ กลับมาที่ภารกิจล่าท้าผีในโรงพยาบาลของเรากันต่อ สวัสดีค่ะ ดิฉัน Gibpuri พิธีกรและตากล้องจำเป็น ผู้จะมาเป็นพิธีกรหลักของรายการล่าท้าผีในครั้งนี้นะคะ โดยวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญสองท่าน ที่จะเข้าไปร่วมสำรวจด้านในด้วยกันนั่นก็คือ น้องเอพริลจากช่อง เอ พี อาร์ ไอ อาร์ ไอ อาร์ ยู และน้องมิสตี้จากช่อง Misty Channel หรือ misty dot exe โดยก่อนเข้าไปด้านใน เราจะมาทำความเข้าใจกับสถานที่นี้กันก่อน อย่างที่ทราบไปข้างต้น ว่าโรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลของผู้ป่วยจิตเวชที่ปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีข่าวลือบางอย่างเกิดขึ้น มีหลายคนให้การว่าที่โรงพยาบาลนี้มีคนพบเห็นตุ๊กตาผู้หญิงตัวสูง เดินออกมาตามหาบางสิ่งบางอย่างตอนกลางคืน ถ้ามีใครถูกตุ๊กตานี้เจอเข้า คนคนนั้นก็จะถูกพบว่าเสียชีวิตในเช้าวันต่อมา แล้วกิฟก็ยังได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วตุ๊กตาผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นวิญญาณของคุณแม่ผู้เสียสติเลยถูกจับแยกกับลูก เพื่อพามาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งนี้ ต่อมาลูกของเธอก็ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนาพอเธอรู้ข่าว ไม่นานเธอก็จบชีวิตลงด้วยความเครียดแค้น เพราะเธอเข้าใจว่าลูกของเธอถูกคนในโรงพยาบาลทำอะไรสักอย่าง และด้วยเหตุนี้วิญญาณของคุณแม่จึงเข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตา และออกไล่ล่า ตามจัดการใครก็ตามที่เข้ามาในโรงพยาบาลนี้ เพื่อที่จะแก้แค้นให้กับลูกของเธอ และนี่ก็คือข้อมูลที่กิ๊บหามาค่ะ นี่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ลือต่อๆกันมา เพราะงั้นวันนี้กิ๊บจะรับหน้าที่จากผู้กำกับช่อง ให้มาทำภารกิจล่าท้าผีเพื่อพิสูจน์ความจริงของเรื่องราวที่ได้ยินมา โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ มามามา ที่นี่สินะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เอ๊ะ
ประตูเปิด ประตูเปิด
เออทำไมประตูมันเปิดเองอะ
ระบบอัตโนมัติคิดมาก
นี่ โอ้โหโรงพยาบาลที่ร้างมา
หนู
ไฮเทค
ไม่รู้กี่ปี เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ Asylum
โอ้ยระบบอัตโนมัติจริง
While you're here,
อ่า
you're never
เว้ย
ว้าย
อ๋อมีข้อความค่ะ
ใครส่งข้อความมา
message ขึ้นมา
ให้ทำความสะอาดโต๊ะในโรงอาหาร
โรงอาหารอยู่ไหนวะ
โรงอาหารอยู่ไหนอะ
อืม หนูคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างในนะเฮ้ยใครร้องอ่ะ
อืม เฮ้ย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 
เอ้ย
ได้เสียงปะตึงตึงอะไรไม่รู้อะ
เอ้ยเสียงเดินเหรอเสียงอะไรอ่ะ
ได้ยิน เสียงกลองเปล่า
เฮ้ย
ใครมาจัดงานแถวนี้ครับนี่เป็นออฟฟิศ
เฮ้ย
เสียงตึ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 ง
ในในนี้เหรอคิดว่าในนี้มันมั่นใจไหมว่าจะมี
น่า
ร้านอาหารอะไร
จะนะ
โรงอาหารค่อยๆเดินเข้ามา
น่าจะมีนะ
Basement B
เนี่ยเนี่ย
มันแยกเป็นฝั่ง A ฝั่ง B อ่ะจริงด้วย cafeteria อยู่ตรงนี้ค่ะ
คาเฟ่ อ่า
มา
อ่า
มาแล้ว
เขาให้
ต้องเคลียร์โต๊ะนะ
อ๋อเก็บแก้วหรือเปล่าคะ
อ๋อ เก็บแก้ว
จึ๊บ
โอเค โอเค
เก็บอ่ะเก็บเก็บเก็บ
โอเค แล้วทำไมเขาไม่ให้เราเก็บแก้วอะไรตรงนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย สำเร็จแล้วไงต่อ
คอมพลีทแล้วต่อไปน่าจะมีข้อความมาอีกหรือเปล่า
เอาแก้วไปทิ้งในนี้ไหมแก้วมา
จริงเหรอปกติต้องทิ้งด้วยเหรอพี่ทิ้งได้เปล่า
ได้ปะ
ได้เหรอ
นะ เฮ้ย พิวกินน้ำเหรอ
เอ๊ะใครกิน
อ่ะ
พิวกิน
หนูเผลอกินครับเข้าไปเหรอ
พิวกินน้ำ
หนูนึกว่าหนูทิ้งน่ะ
พิวกินน้ำในโรงพยาบาลร้างแล้วพิวกินมันเป็นยาอะไรหรือเปล่าอุ้ยตาย
อ้าวอ้าวด้วยกินเข้าไปแล้ว
เขาเขาว่าอะไรไม่เสร็จอะ
เขาบอกว่าให้หาซุปแล้วกินมันเข้าไป
พิวกินไปแล้วไง
หนูกินไปแล้วหนู
กินไปแล้ว
แต่ว่าต้องกินทุกคนแน่เลยอะเออซุปซุปซุป
นี่อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ในครัว
อ๋อนี่ไงเนี่ยพี่ชิมแล้วนะ
พี่กินเลย
เมื่อ
อ่า
กินแล้ว
เมื่อกี้หนูกินไปแล้วเหมือนกันรสชาติเป็นยังไงของพี่อะของหนูมันออก
หือ มัน เหม็นเหม็นอะ
เปรี้ยวๆอ่ะหนูเปรี้ยวๆอ่ะ
เออเหม็นเหม็นของพี่เหม็นเหม็นขมขมอ่ะ ของพี่เปรี้ยวเปรี้ยวใช่ไหม
หนู ใช่
แล้วไงต่อนะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไหน
หนูได้ยินเสียงอ่ะ
พี่ไม่ได้ยินเสียงอะ
ไม่ได้ยินนะ
หนูได้ยินอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายอุ้ย
อุ้ย
message ว่า
มีน้ำอยู่บนพื้นในห้องอาบน้ำนะคะให้หาผ้าจากห้องเก็บของจาก storage room จากนั้นก็ไปทำความสะอาดค่ะก่อนที่จะมีใครเจ็บตัว โอ้ยเขาขู่เราพี่เราต้อง
อาจจะกลัว
รีบไปหา
เขาอาจจะกลัวมีคนลื่นไงลื่น
อ่า
Storage room คือตรงไหน
ก็จริง
อืม
น่าจะเป็นห้องนี้ที่เราต้องทำความสะอาดหรือเปล่าต้องหา shower ด้วย
อุ้ย
อืม
เฮ้ย
ใครวิ่งอ่ะ
เอ๊ะ
ใครวิ่งได้ยินเสียงคนวิ่งนะ
หนูเปล่านะ โอ้ย storage อยู่นี่ค่ะพี่ storage อยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่ครับ
โอเค มีน้ำ
ต้องหาผ้า
หาผ้าใน storage room เหรอ
ใช่อยู่ในกล่องหรือเปล่าอยู่ไหนนะ
ไม่เห็นมีเลยนะหรือมันไม่ได้มีห้องเดียวหรือเปล่า
นั่นสี storage มันมีหลายที่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ฝั่ง B มันมีฝั่ง A ด้วยอะ
งั้นนี่มี storage อีกอันนึงไหม
storage นี่คือ storage ใช่
นั่นนั่นไงคะ
อันนี้ไงผ้า
โอ้ยจริงด้วย หยิบเลย
อ่าได้ผ้าแล้ว เราไปเช็ดที่ไหนนะ
อ่ะ ไปหาห้องอาบน้ำค่ะ
หลังจากนั้นพวกเราก็ เอิมวนหาอยู่พักใหญ่เลยค่ะ หาห้องอาบน้ำไม่เจอ แล้วมันไม่มีแผนที่ซะด้วย ช่วยไม่ได้เพราะเราก็เลยต้องทำภารกิจย่อยก่อน ภารกิจก็คือให้ไปถ่ายวิดีโอในห้องผู้ป่วย เอ สิบสอง
เนี่ย
มาใครวางกล้อง เฮ้ย
หนูจะวางกล้องอ่ะ
เรามาวางนี้มา
วางกลางวงเลยไหม
นี่
อุ้ย
อ่า
อันนี้ดีให้พี่
เฮ้ย
โอเค
อะไร
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย
โอเค
มา ตอนนี้หาห้องอาบน้ำไม่เจอ
เค
ปกติเขาจะเอาคนป่วยไปอาบน้ำที่ไหน
แต่ว่าอย่าลืมนะคะนี่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชนะคะบางทีอาจจะเป็นแบบระดับเอ้ยพี่ตรงนั้นมีเรดิโอเราต้องไปเปิดทำ quest อ่ะ
อืม
เปิดวิทยุเลย
แล้วปิดประตูทำไม
หนูเปล่า
แล้วปิดประตูใส่พี่ด้วย
หนูเห็นคุณแม่ยืนอยู่ข้างพี่
ใช่ ใช่แล้วก็
กำลังฟังวิทยุกับพี่เลยอ่ะ
แล้วเขาก็โวยวายเหมือนแบบเขาปาวิทยุทิ้งอ่ะ
อื
เฮ้ย ทำไมซาวตรงนี้
ม
เขาไม่ชอบ
ตึงขนลุก เหมือนเขารำคาญมะ
เขา โอ้เขาแบบไม่ชอบการถูกรบกวนนะคะ
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
ทำไมซาวเป็นอย่างเงี้ย
หรือ หรือเขาอยู่แถวนี้เราเราต้องวิ่งหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าหลบต้องหลบในห้องไงวะ
ไหนเราเปิดประตูทุกห้องเลยนะ
เราเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยปิดประตูไง
อ๋อ
เออ เปิดให้เราเข้า โอเค นี่ก็ไม่ ไอซียูเฮ้ยหนูเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เออ
อะไรอะ
เห็นอะไรไหมอะ
ไหนอะ
หนูเห็น
นั่นน่ะตรงนู้น ตรงนู้น
ไหนอะ
นั่นน่ะเขาเดิน
หนูเห็น
มีอะไรเดินอยู่ตรงนั้น มิตตี้ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ
เห็นเลยไหนอะตรงไหน
หนู
ตรงไป ตรงไป
ตรงสุดปลายสุดปลายทางเลยค่ะ
หรอ ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เขาหายไปแล้ว หายไปแล้ว
เอ๊ะ
ไอพิวเห็นใช่ไหม
แล้วเสียงดนตรี หนูเห็น
ไอพิวกับพี่เห็น มิตตี้ไม่เห็น
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย ปิดประตูปิดประตู เฮ้ย ยังไง เฮ้ย เขาใช้ห้องข้างเหรอ จำผิด เฮ้ย มิตตี้ปิดประตู
ถ้าปิดประตูเราจะขังเขาไว้กับเราหรือเปล่า
เขาเข้ามาแล้วอ่ะ
ปิดไม่ได้
เฮ้ย
ปิดไม่ได้
โอ้โอ้ เฮ้ยพี่พี่หันมามองพี่และหน้าซีดเผือก โอเค
quest quest สำเร็จแต่เรา
ถ่ายถ่ายติดแล้วฮะ ถ่ายติดเมื่อกี้แบบเต็มเต็มเลย
เรา เรา เราต้องวิ่งแล้วไหมคะ
อืม
เราวิ่งไปตรงออฟฟิศไหมคะ
ได้ได้ได้
ตรงแรกสุด ตอนนี้เราอยู่ใกล้มากๆแล้วค่ะพี่เรา
อะไรอ่ะ มันมันขึ้นโค้ดคออะไรไม่รู้
เราอยู่ใกล้มากๆ เราต้องหนีแล้วค่ะ เรา เราอยู่ใกล้เขาแล้วเรา
วิ่ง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 
เอ๊ะวิ่งกด
แล้วเขายังไม่ทำอะไรเรา
กด spacebar control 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 เออ
อ๋อได้เลยค่ะ
โอเคหนูคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ตึก
เขาไปแล้วปะ
A เราไป ทำ quest เราให้เสร็จดีกว่า
ไปอีกปีกหนึ่งอีกปีกหนึ่งเออ เฮ้ย
Attention patients, please report to the cafeteria.
เขาว่าอะไรอ่ะ
บอกว่า
อ๋อ
เอ่อ ให้เราไปรายงานตัว ที่ cafeteria ค่ะ ที่โรงอาหารเมื่อกี้
เฮ้ย
แต่เขาบอกให้ผู้ป่วยไปรายงานตัวนะ
เราไม่ใช่ผู้ป่วยนะ
อืม
นะโอ้ยมีคนนอนอยู่พี่ มีคนนอนอยู่ ที่ห้องหมายเลขสิบสี่ พี่ต้องไปปลุกเขาหรือเปล่า
ไหน อุ้ย
โอ้ my god
อุ้ย
ปลุกเขาไหมคะ
<laughs> มิตตี้ไปเลย
หนูเหรอ
ใช่ มิตตี้แหละ
หนูก็ก็ได้ค่ะ
พี่ถ่ายไว้แล้ว มิตตี้ เร็ว สู้ๆ
Hello?
ประตูเขาถึงจะออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกจากโหมดกล้องยังไงเนี่ยโอ๊ยโอเคออกแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวนี้เราน่าจะทำ quest เสร็จแล้วนะคะ
อื
ไปปลุกเขาเรียบร้อย
ม
เนี่ย
เรายังคงตามหาห้องน้ำไม่เจอนะฮะ
ไปดีกว่า เราจะแอบไปดูโรงอาหารไหมคะเผื่อเจอผู้ป่วย
มีเหรอ
มีคนกระซิบข้างหูหนูด้านซ้ายมือ
ใช่เอ้ยมีเสียงตึงอ่ะ
เออ
เขาบอกให้ผู้ป่วยมาโรงอาหารเหรอ
มีใครไหม
ใช่คุณมิตี้หนูหนูทำยังไงหนูหนูอยู่อยู่รออยู่คนเดียวไม่นะ
ตาย พี่ตายไอ้ฟิวตาย
พี่ช่วยหนูด้วยทำไมอยู่เหลือคนเดียว
พี่กับมิตี้ตาย ตายแล้วออกมาข้างนอก
พี่
ไป
เฮ้ย ยังไง
ว้าว
เอ๊ะฉันน่าจะต้องรอเธอออกมานะ
พี่น่าจะต้องรอไอพิวตายอ่ะ
ไม่นะ
โซโล่ได้เปล่าโซโล่ได้
ไม่แล้วทำไมถึงให้คนที่กลัวที่สุดรอดล่ะหนูออกมาแล้ว
พี่ไปไม่ได้
ทำยังไงอ่ะ พี่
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 พี่ออกไปไม่ได้
ช่วยหนูด้วย
พี่ พี่ต้องไปมอบแล้วเปล่า
สู้ๆนะ
อ๋อแสดงว่ารอบนี้เราได้หลาย quest เลยนะเนี่ย
ช่วยด้วย
เนี่ยคนอยากตายจะไม่ได้ตายแล้วเมื่อกี้มิตตี้ตายได้ไง
เมื่อกี้หนูหันไปมองปึ๊บแล้วก็เขามาข้างๆเลยค่ะ
แต่ว่าเขาเก็บ double kill เลยดิ kill พี่แล้ว kill มิตตี้ต่อ่เลย
ใช แล้วเหลือคนที่กลัวที่สุดไว้
เนี่ยอร่อยเลยอะ message เขาว่าอะไรอะมิตตี้ตอนนี้ message มีขึ้นอยู่
message อ๋อ
Do
พี่หนู
เขาบอก
you
หาเขาไม่เจอ
เขาบอกว่าอยากดูคนที่มีชีวิตอยู่ไหมคะ
อยากดูทำไงอะ
กดกด yes เลยค่ะพี่แล้วก็จะเห็น
อ๋อจะได้เห็นเอพิวอ๋อ
ใช่ทุกคนอยู่กล้องเอพิวนะ
ไม่นะ
ทุกคนมองเอพิวอยู่เอพิวเดินเลย
Basement B นะครับ
โอเค เฮ้ย โอ้ยพิวหมุนใหญ่หมุนรอบตัว
Shower
เฮ้ย
นี่ไง
room
เจอแล้ว
หนูอยากเข้าไปเลยอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเช็ดน้ำ
อืม
เนี่ย
อ๋อได้ไง
มันเอ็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 นแล้วพี่ เช็ดน้ำโอเค
เช็ดเลย
เช็ดแล้วค่ะหนูว่าเขาน่าจะใกล้มาหาหนูแล้วเอ้ย Secret Room ค่ะห้องที่เราต้องเข้าค่ะห้องแห่งความลับแต่เราไม่มีกุญแจ
แล้วเราจะเข้ายังไงอ่ะ
เราต้องฟาร์มทุกห้องเลยหรือเปล่าเนี่ย
แต่น่าจะไม่ใช่ข้างบนอ่ะเพราะว่าก็หาทั่วแล้วไม่เห็นมีเลย
ให้หาอุ้ยพี่หนูมีเสียงมาอยู่ใกล้มากๆพี่หนูคิดว่าเขาเจอหนูแล้วล่ะ
พี่วิ่งใส่ว้ายตายค่ะ
ยินดีต้อนรับ
เรียบร้อย ไปเลย
ทุกคนถ้าเกิดอะไรจากนี้ไปหนูขอเป็นคนแรกที่ไปก่อนนะ
<chuckles> วิ่งเข้าหาเลยนะ
หนูหนูหนูขอเอาตัวไปปกป้องทุกคนไปแทงเพื่อทุกคน
อืม นานจัง
โอเค
เดี๋ยวอะไม่เหมือนเดิม ให้ไปเปิดโคมไฟตั้งโต๊ะ ซึ่งจะหาเจอได้ที่ basement A ค่ะ
หาโคอันนี้หรือเปล่าคะ
อุ๊ย
โคมไฟ
โคมไฟ
อืม หรือต้องเปิด
เปิดได้ไหมคะอะ
เฮ้ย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 
เสียงอะไรอ่ะ
พี่เสียงโห่แล้วพี่รู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีใครมาดันหลังอะหน้ามันเดินไปเองเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่อยู่ในห้องคนเดียวนะ แต่ว่าอันนี้คือ quest นับหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอว่ามันขึ้นหรือเปล่าอ่ะได้ยินเสียงแปลกๆทางโน้นค่ะ เออห้องห้องห้อง shower ห้อง storage
อ๋อนี่ไง
นี่ไหมคะ
อื
อ่าโอ้โห
ม
แปลกกว่าชาวบ้านเลยแบบนี้โอเคแล้วข้อความรอภารกิจ
จริงโอเครอภารกิจต่อไป เร็วๆหน่อยครับผู้กำกับครับเร็วนิดนึง
อันนี้คือจริงๆแล้วพี่เป็นแขกรับเชิญเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เป็นผู้ดำเนินรายการต้องรอคำสั่งผู้กำกับไงไงทำไมไม่ส่งต่ออะ
เยอะ
เออ
อา
เฮ้ย ฮัลโหลทำไมพี่อยู่ข้างใน
มีบางคนที่อยู่ใน basement B ได้ขโมยไฟล์สำคัญไปค่ะ ให้หาโฟลเดอร์
มิตตี้วิ่ง มิตตี้วิ่ง มิตตี้วิ่ง
หนูไปแล้วค่ะ ลาก่อน อ้าว เหลือพี่กิ๊ฟคนเดียว
เอ้าพี่ไม่อยากอยู่คนเดียว
พี่ต้องไป basement B หนูก็หนูเข้าใจ หนู หนูส่งกำลังใจไปผ่าน Wi-Fi
พี่เห็นแล้วเมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเขาก็แบบตบหัวไอ้พิวหลุดอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้หัวดำเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็นอะไรแบบๆข้างบนไม่รู้ค่ะ หนูอาจจะคิดเองพี่พี่ลงไปอาจจะปลอดภัยกว่า
อืม
ตอนนี้ basement B ใช่ไหมคะ
ใช
หาแฟ้ม
่
ให้หาแฟ้มอะไรคนอยู่ตรงไหน
โอ้ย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 มันบีบประสาทพี่เหลือเกินตอนเนี้ยซาวแบบ อื้อหือจำหายังไงเนี่ย มืดก็มืดเบาะแสก็ไม่มีเว้ยมันยากจังเลยค่ะคุณผู้กำกับคะ ให้รายละเอียดมาเยอะกว่านี้ไม่ได้หรือยังไงให้
พี่ได้ยินอะไรเหรอ
นั่นเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบ
อืม
เสียงกระซิบที่หู
โอ้ยอันนี้กล่องอะไรเลยเนี่ย
เอ๊ะ เหมือนของเล่นเลย
เราควรเราควรตายไหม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 
พี่เอาไฟฉายตีเอาไฟฉายตี
ยังไง แกจะทำอะไรฉันอะ ขนลุกไปหมดแล้วหายไปไหนแล้ว หายไปแล้ว
เฟสแรกน่าจะเป็นอันเดิมหรือเปล่านะอ่ะแต่ไม่มีอะไรบนโต๊ะเลย
เออไม่เห็นมีมันโต๊ะเลยอะ
อืม
หรือมันจะขึ้นมาตอนที่เรากดอ่ะลองดูสิ
โอ้
อ่ะให้หาแจกันดอกไม้และทำให้มันแตกนะคะทุบมัน
ที่ไหน
มันจะอยู่บน main floor
หาแจกัน
ต้องอยู่แถว
แจกัน
ดอกไม้คือโซนบริเวณกลางๆนี้ใช่ไหมฮะหรือว่าในห้องผู้ป่วยด้วย
กลางๆ ใช่ค่ะเขาบอก main floor ก็คือน่าจะเป็นโอ๊ะ
อุ๊ย
เสียง
อืมน่าจะไม่รวม
ที่เสียง
basement เฉยๆค่ะคิดว่านะ
อ๋อนี่ไง
อ้าเจอแล้วทุบเลยอ้าเก่งมาก
รองแก้วแตกรองแก้วแตกมันต้องมีกี่ quest นะเราถึงจะออกจากที่นี่ได้
นั่นสิคะ
มันจะติดไอ้แฟ้มเฟิร์มนี่ยังหาไม่ได้เลยงงมาก
โอ้หาไม่เจอเลย
โอเค
อืมมาแล้ว
อุ้ย หาซุปแล้วก็กินซุปซะ
โอเคง่ายอยู่เจอแล้ว มิตี้ชิมบ้างไหม
ได้เลย
เนี่ยมิตี้ดูมันสภาพมันเขียวๆอ่ะ
ไหนโอ้โห
เขียวๆเหมือนลาขึ้นอ่ะ
อือหือสภาพ
เหมือนตะไคร่ขึ้นลาขึ้น เอ
โอ้
รส้ชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ย ขมมะขมมะ
สดชื่นค่ะ
สดชื่นเลยเหรอ
<laughs> สดชื่น
รสชาติสดชื่น
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
อ้า
แฟ้มเหรอ
ใช่ค่ะให้เราหาไฟล์เสร็จแล้วก็เอาไปคืนที่ออฟฟิศ
อันนี้น่าจะต้องไปหาใน basement B ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Five minutes later.
อุ๊ยเจอแล้วค่ะอยู่ในห้องน้ำ
อืม ฮะ
ในในขอดูหน่อย
ฮะ
นี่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 
หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยมายืนรอหน้าห้องนี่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 ตรงนี้ค่ะ น่าน่าจะใช่นะตรงนี้
มันวาง มันวางอ๋อวางแบบนี้เหรอ
อ๋อ
โอ
อ่าเรา
อย่างนี้เลย
เค แล้วก็ไปคืนที่
เราไปออฟฟิศกัน
โอ้ยแล้วเราเมื่อกี้ทำไมเราไม่เห็นเห็นในห้องน้ำก็ไม่เจอหรือเราไม่เดินลงห้องน้ำทั่วทุกห้อง
ออฟฟิศ
นี่
คืนที่ออฟฟิศนี่
ออฟฟิศ อ๋อคือละ
เรียบร้อยอะ
เรียบร้อย quest ที่สามแล้วเฮ้ยหุยหุย
เรามาไกลกว่าที่เคยแล้วทุกคนยังอยู่รอดครบ
โอ้เสียง
เสียงมา
อืม
เอาเสียงมาแล้วทำไงอ่ะ อ่ะพี่ดูดูต้องทางให้ฝากใครดู
มีคราบสกปรกอยู่ที่พื้นค่ะมีคนทำน้ำหกหรืออะไรสักอย่างให้เอาไม้ม็อบไปทำความสะอาดนี่
ห้องน้ำ
ตั้งไว้เผื่อเลย
นี่ค่ะพื้นสกปรก
โอ้
พูดเลย
นี่แน่
อืม
เรียบร้อย
ยังไงต่อ
นั่นน่ะสิ
เราตั้งเราตั้งกล้องเหมือนป้อมปืนเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ป้อมปืน
อ้า
เอ้าออกไปแล้วค่ะ
ประตูประตูประตูล็อก
เฮ้ย
ปลดล็อกแล้วค่ะพี่วิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่โดนแก๊งไม่ดักแก๊งดักแก๊งอ่ะ
นั่นน่ะสินั่นสิ
พี่หนูกลัวแบบวินาทีสุดท้ายมากๆเราจะรอดไปด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เราจะรอดไปด้วยกัน
เฮ้ย รอด
สุดยอด
แต่พวกเราก็ลืมไปอย่างหนึ่งค่ะ ว่ามันมีห้อง secret ด้วย ช่วยไม่ได้จะให้จบทั้งอย่างนี้ก็คาใจเกินไป พวกเราก็เลยขอเล่นอีกรอบ พี่ยืนมองอยู่มิตี้อ่านเลย
อ๋อให้ไปหา
อ้าอ้ามิตี้หยุดอ่านก่อนรีบไป
โอ้โน
มาตามพี่มาไล่พี่มาไล่พี่
มันไม่ไล่หนูเลย
ใช่ใช่มันมันไล่คุณเออมันไล่พี่กิฟอยู่
ได้เดี๋ยวอ่าน quest ก่อน
เฮ้ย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 
พี่ได้ footage แล้ว
อ๋อเจอแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้โหดูหน้าตุ๊กตาดิพิว
โอ้ยโอเค โอ้ยน่ากลัวจัดพี่
มา
หอม
เสียงมา
secret อย่าพึ่งดิ
เราที่เปิดที่ไปดีไหม
ใช่อุ้ย
ฮะ
ฮะ เออ
ฮะ
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
คลิป
อะ
ห้องขายเกมเฉยๆปะ
กลายเป็นว่าห้อง Secret Room ก็คือห้องโชว์ผลงานของผู้สร้าง map นี้นั่นเองนะคะ นอกจาก Creepy Doll Asylum ก็ยังมี map อื่นๆที่น่ากลัวอีกเพียบ ตอนแรกก็รู้สึกว่าห้อง Secret มันไม่ค่อย secret เท่าไหร่เลยอะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่ากับการวนหาอีกรอบเลยค่ะ แต่การปลดล็อกห้องนี้ทำให้สามารถผ่าน quest ทั้งหมดที่เกมนี้มีได้ โอเคที่เหลือก็แค่ออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย Go
วิ่งอะนะคะ
ทางไหนนะ
ต้องเอากล้องไปด้วย
ทางนี้
ตามอยู่
ไหมครับ
ครับ
เอาเอาไปด้วยเอาไปด้วย
เอาเก็บเก็บหน่อยเพราะว่าเป็นงบของบริษัทนะครับ
เก็บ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  โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
ฮึบฮึบฮึบ
อ่ะตามมาครับตามมาครับ
เย่อย่าโดนแกล้งนะอย่าโดนแกล้งเอ้ยไม่มีใครดัก ฮึบ
โอเค
เย้
เย้
ว้า
เรียบร้อย
วสุดยอด
อุ้ย แต่ทุกคน
ทุก
โอ้โห
แต่เดี๋ยวก่อน
อย่าง
ฮะ
อ่ะ
มันมีปุ่มนี้เกิดขึ้นนะคะ
เอ๊ะ
ปุ่ม โหมดโหมดคลั่ง
เอ๊ะ
โหมดแบบโดนไล่ล่าอย่างเต็ม steam แน่เลยหนูคิดว่า
อืม
เราจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นมัน
หมดข้างต้องทำ
อันนี้คือ
task สิบหก task ถึงจะออกมาได้ค่ะ
คือเราอะทำไปสามอันเราถึงออกแต่ถ้าเป็นโหมดนี้คือต้องทำสิบหกสิบหกอันถึงจะออกได้
โอ้สิบหก quest เลยเหรอ อ๋อ
อืมก็คือจริงๆหนูคิดว่ามันน่าจะมี quest ทั้งหมดสิบหก quest ป่ะแล้วเขาก็ gen มาให้เรารอบละสามรอบละสามรอบละสามแต่ทีนี้คือแบบว่าไม่สุ่มแล้วทำให้ครบทุกอย่างเลยละกัน
อืม อ๋อเอาเป็นว่าสำหรับโหมดข้างนี้ ถ้าใครอยากดูอีกก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ กิฟอาจจะเอามาไลฟ์ก็ได้นะ แบบนี้ซื้อมาตั้งสองร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นไปได้กิฟก็อยากจะเล่นให้คุ้มอะเนาะ โอเคค่ะสำหรับภารกิจล่าท้าผีใน map Creepy Doll Asylum กิฟคงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์ให้กิฟด้วยนะ ไม่ได้เล่น map ผีมานานอาจจะตึงๆนิดนึง เนื่องจากเป็นมินิเกมการตัดต่ออาจจะเก่งๆแปลกๆอยู่บ้างนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้กิฟคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ ทุกคนกิ๊บมีกูน่ารักน่ารักขายด้วยนะคะ สามารถซื้อได้ในงานอีเวนต์ต่างๆ หรือสั่งซื้อได้ในแฟนเพจ Facebook Gibpuri ค่ะ ลิงก์แฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าที่ระลึกของกิ๊บด้วยนะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ